สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับติงลี่Channel วันนี้พามากิน ซื้อมาครับ อันนี้ทำเองครับ วันนี้กินกับข้าวรวมครับอยู่ในจานเดียวกันครับเรียกบุฟเฟ่ครับ มี อ่าหมูทอดกระเทียมครับสามชั้นทอดกระเทียมครับแล้วก็แกงเนื้อครับ ใส่มะเขือใส่พริกอะไรก็นี่แหละครับ แล้วก็ ปลาอินทรีเค็มทอดครับ นี่ครับ มาครับแซ่บๆเดี๋ยวกันครับ ข่าวเช้าครับ
อืมหมด
กินกินไป ไม่มีกระดูกหรอกมด
อืม
มาครับแซ่บๆเดี๋ยวกันครับหิวแล้วครับไม่ไหวครับ
อะไร
รอตะกล้องนานครับ
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวนี้ชักช้าครับ
อย่าอย่าอย่า
นะโอ้ทำไมดาดที่ถูกเช็ดทีมันกองอย่างนั้นเลยเอามา
สองอันเอง
ใช่เปลืองจริง
เดี๋ยวนี้
ใครยังไม่ได้กินข้าวกินปลาหาข้าวหาปลานั่งกินกันนะครับ มาแซ่บๆเดี๋ยวกันครับ อันนี้แกงเนื้อหรือแกงมะเขือไม่รู้ครับ ปลาอินทรีเค็มครับ ลองดู ไม่เค็ม ตะกี้บอกไม่เอาครับ อย่าเอาเยอะลองดูก่อน กับข้าวเต็มจานเลยนะ
เหมือนพี่อะไร
ครับ สามชั้นทอดกระเทียมครับ อืม อากาศหมดเย็นแล้วครับจังหวัดตราดครับ
ไหน
อืมร้อนแท้นะครับ เย็นมาสามวันสี่วันครับ แต่ยังดีครับยังมีลมหน่อยครับ กลางวันครับ อร่อยครับ แต่ก็ตัดเลี่ยนกันได้ดีครับ ถ้ากินแบบนี้นี่มื้อละกี่โลครับเนี่ย
เหนียว
อะไร
เนื้อ
เป็นเนื้อแหลก
อืม
เป็นเนื้อ มีแต่แกงเนื้ออย่างเดียวไง
อืมอืมไม่มี
ไม่เอาอย่างอื่นมา
อ้าวผมไม่รู้
แกงนกแกงอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไม่มีแกงอะไร
แค่หมูอ่ะ มีหมูแล้วก็มีเนื้อ มันก็มีอะไรอย่างหนึ่งไม่รู้อะไรไม่รู้
เคยรู้จักอะไรทุกอย่าง
อะไรไม่รู้
เนาะ รับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดไหนครับรับชมกันตอนกี่โมงครับ ได้อะไรกินกันบ้างครับแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ครับ
อืม
อะไร
อืม
ว่า
อืม
อืมกับข้าวรวมเลยครับวันนี้ครับสามอย่างครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ กินง่ายๆครับอยู่ง่ายๆครับ เรามีเวลานิดเดียวครับมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูครับ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าบ่ายโมงก็ต้องไปทำงานแล้วครับ พักเที่ยงครับ บางวันถ้าทำทันก็จะทำครับ แต่ผมจะกลับมาก่อนครับประมาณเพน สิบเอ็ดโมง ครึ่งครับ ทำกับข้าวมันก็ใช้เวลาหน่อยครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาทำให้พอให้แพง พ่อแม่พี่น้องดูครับ เราใช้เวลากันแค่ เวลาในหนึ่งชั่วโมงครับ ในการถ่ายทำกับข้าวถ่ายด้วยครับอะไรด้วยครับ มันไม่ค่อยทันครับ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับในการทำคลิปต่อไปครับ
ก็ผีทำไม
วันไหนหยุดงานก็อืมก็
อืม
จะมีเมนู
พี่
อืม
มันนอนบนตักเลยไหมล่ะ
ติดคอครับ อาทิตย์หนึ่งจะหยุดวันเดียวครับ ถ้าไม่มีธุระนะครับงาน แต่ตากล้องอยู่สองครับ ตากล้องอยู่เสาร์อาทิตย์ครับ เราทำงานโรงงานครับอาทิตย์หนึ่งหยุดวันหนึ่งครับ มัดรวมลงไปเลยครับ คลุกรวมลงไปเลยครับ อร่อยครับ มันจะได้เผ็ดๆหนะครับ อืม เหงื่อแตกแล้วครับ อืม อืม แล้วก็มีสายอากาศร้อนแรงฝันนี้ครับ ของการครับ ของการไม่ได้ไปไหนครับทำงานครับ ลางานไม่ได้ครับ อืม
กินนี่อืม
อืม อืม หมดครับ เมื่อเพิ่งจะกินข้าวหมดด้วยตะกล้องวันนี้วะ
อืม อืม
สำหรับกินทิ้งฟ้าง เอาครับ <coughs> เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หมดเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมกันนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ